สวัสดีจ้า นี่นะคะก็จะพาทุกคนไปนี้ แม่สอนไปต่างจังหวัดสามวันจะเป็นไงแล้วไปรับชมกันนะคะ ค่ะค่ะลูก อะไรคะแม่วันนี้เราจะไปต่างจังหวัดข้างนอกสิบกว่าวันนะจ๊ะ แม่ไปจังหวัด สามวันนะลูกฝากดูแล บ้านด้วยนะ ค่ะแม่เดี๋ยวหนูจะดูบ้านดีที่สุดค่ะ มานี่เราไม่อยากเล่นกับเธอแล้วแหละเธอไป อยู่ที่บ้านของเธอดีกว่า นะ นี่ซอส เราเพิ่งเล่นเองกันนะ เราบอกให้มานี่ออกไปไง ถ้าแตะใส่ติดให้แม่กิน ให้ก็ได้ โหแม่ออกไปแล้ว เอ๊ะ แล้ววันนี้จะกินอะไรดี เข้าแบบน้ำก่อนกว่า อุ้ย อาบน้ำอาบน้ำอุ้ย อุ้ย โอ้ยเอาไว้นอนดับได้ไหม ออกไหม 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 นี่นี่ มันนอนทับตรงเผือกอะไร อืม อะไร วันนี้ก็ เอาชุดนี้ละกัน สวยมากเลย อืม ไปเดิน เล่นดีกว่า อืมแม่ว่าแม่บอกว่าทักมาหาว่าเงินวางอยู่ที่ห้องแม่ นี่ไง เอาไปซื้อข้าวกินดีกว่า หูได้ เงินเป็นปึกๆเลย ทีนี้ก็หวานเจี๊ยบเลย นี่มันน่ะ แม่ฉันนะ ใบ มาทีไรนะฉันต้องนั่งเช็ค ตลอดเลย น่าเบื่อใจยังไม่ต้องไปฉันก็ยาก ฉันก็ยาก พี่คะพี่คะอ้าวหนูเอาเลยดีจ๊ะขออันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ก็อันนี้ด้วยเพราะว่า หนูชอบกิน อะไรที่มันฉ่ำ ฉ่ำกลมกล่อม ชอบมากเลยค่ะ หนูท้าเดินปลอดภัยนะคะ ถึงแล้วข้ามถนนตรง เลยนะหวาดเสียวทีเลย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแม่มีประชาชนให้เรา ไปประชาชนของเราก็จะต้อง ที่ มีการค่ะ อ้าวสวัสดีนะเจ้าปุกลีสวัสดี ไปเล่นคอมดีกว่า หืมหิวอ่ะ นี่ว่ะ